ไม่ว่าคุณจะคือใคร คุณจะมาจากที่ไหน เมื่อเราเจอกันจึงอยากชวนกันมานั่งคุย วิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก อยากชวนคุณเล่าเรื่องราว พูดคุยในหลากหลายมิติของบุคคลที่น่าสนใจ โดยอาจารย์ศนียาพันธ์ศรีพร้อมกันทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ในรายการชวนกันมานั่งคุย บาย BUSIT สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรายังอยู่นะคะกับคุณทวิชากรขุนภักดีนะคะ หรือบ๊อบบี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อการสร้างเครือข่ายกิจการนักศึกษานะคะ เก้า มทร ครั้งที่ เจ็ด นะคะ และโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการสภานักศึกษา เก้า ราชมงคลแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบสาม ค่ะ และเครือข่ายผู้นำนักศึกษา เก้า ราชมงคล โอ้โห ชื่อโครงการนี้คือรวมทั้งสองโครงการเลยไหมคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเรามีในส่วนของเครือข่ายสภานักศึกษานะครับเก้ามทรก่อนนะครับหรือว่า เก้า อาร์ นะครับเริ่มต้นก่อนแล้วหลังจากนั้นก็มีเครือข่ายของงานกิจการนักศึกษาหรือเครือข่ายกองพัฒนานักศึกษาครับหลังจากที่มีการประชุมฝ่ายกิจการนักศึกษาทั้งเก้ามทรเกิดขึ้นนะครับก็มีนโยบายว่า เราควรที่จะจัด ทีเดียวเลยไหมแล้วก็ไปด้วยกันนะครับเพราะว่าสมัยก่อนต้องยอมรับเลยนะครับว่าถ้าสมมติว่า
อื ม
เครือข่ายกองพัฒนานักศึกษาอยู่ที่อีสาน
ค่ะ
เครือข่ายสภานักศึกษาอยู่ที่ ศรีวิชัยก็จะมีการแบบว่าเดินทางครั้งหนึ่งไปที่อีสานครั้งหนึ่งไปที่ศรีวิชัยมันก็อาจจะมีเรื่องของค่าเดินทางค่อนข้างเยอะถ้าสมมติว่ารวมกันแล้วไปด้วยกันก็น่าจะเป็นทิศทางที่ดีก็เลย
อืม
เริ่มต้นเมื่อประมาณก่อนหน้านี้ครับก็คือครั้งที่สิบเอ็ดนะครับครั้งที่สิบเอ็ดก็ไปจัดที่รัตนโกสินทร์นะครับก็รวมกันเป็นครั้งแรกแล้วก็ปีที่แล้วของมทรอีสานและปีนี้ราชมงคลตะวันออกของเราได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพครับ
อืม ค่ะในการเป็นเจ้าภาพอย่างเงี้ยค่ะในทุกทีจะมีธีมนะคะในการออกแบบหรืออะไรพวกนี้นะคะไม่ทราบว่าคราวนี้เรามีธีมอะไรบ้างคะ
สำหรับปีนี้ให้คอนเซปต์ไปเลยนะครับว่าของเราก็ เนื่องจากว่าราชมงคลตะวันออกของเรานะครับก็ ในด้านของกิจการนักศึกษาก็ครบรอบห้าสิบปีพอดี
โอ้ค่ะ
นะครับห้าสิบปีก็คือจริงๆแล้วการมี มหาวิทยาลัยของเรานะครับก็เลยมีธีมว่ากึ่งศตวรรษนะครับราชมงคล
อืมค่ะแล้วในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ค่ะไม่ทราบว่าเราไปจัดที่วิทยาเขตไหนคะ
เนื่องจากว่าเราเคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นเจ้าภาพของสภานักศึกษานะครับรอบนั้นเราจัดที่ชลบุรีนะครับเราก็จัดที่พัทยาแล้วก็ปีนี้เราก็เลยมีคอนเซปต์ว่าเราควรที่จะไปในวิทยาเขตอื่นๆบ้างที่เป็นในส่วนของราชมงคลตะวันออกของเรา
อืม อืม ค่ะ
ก็เลยเลือก ทางวิทยาเขตจันทบุรีนะครับแล้วเราก็ไปพาไปดูทะเลตะวันออก
อืม อืม
นะครับก็ไปดูที่จังหวัดจันทบุรีครับ
ค่ะ ในการจัดกิจกรรมเรามาพูดถึงโครงการแรกกันก่อนดีกว่าโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อการสร้างเครือข่ายนักศึกษา
ครับ
เก้า มทร ครั้งที่ เจ็ด นี่เป็นยังไงคะ
ถ้าสมมติในส่วนของการสร้างเครือข่ายด้านกิจการนักศึกษาครั้งที่เจ็ดนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับว่าแต่ละหนึ่งปีนะครับเนื่องจากว่าเราต้องยอมรับว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่นในช่วงของสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ด้านกิจการนักศึกษาก็ต้องยอมรับว่ากิจกรรมการรับน้องกิจกรรมการประถมนิเทศและกิจกรรมต่างๆมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปการประถมนิเทศออนไลน์การทำสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือมีการใช้ช่องทางต่างๆในการให้บริการนักศึกษาครับก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกิดขึ้นเพราะว่าเราจะมีในเรื่องของ
อือฮึ
show and share ในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะครับที่จะมาพูดคุยกันด้านกิจการนักศึกษาโดยเราแบ่งออกเป็นทั้งหมดหกกลุ่มเลยทีเดียวกลุ่มแรกนะครับเราก็จะมีในส่วนของกลุ่มผู้บริหาร
ค่ะ
ครับผู้บริหารก็จะมาพูดคุยเรื่องนโยบายแนวทางการปฏิบัติในแต่ละมทรว่ามีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงบ้างกลุ่มที่หนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มของบริหารทั่วไปและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับก็คือจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการหนังสือต่างๆรูปแบบของการปฏิบัติงานแล้วก็เป็นงานรูทีนว่ามีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงบ้างในหน่วยงานนั้นๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของกิจการกิจกรรมนักศึกษา
อืม
ก็จะมาแชร์กันนะครับว่ามีกิจกรรมนักศึกษาอะไรบ้างที่เป็นโดดเด่นเป็น best practice ของแต่ละราชมงคลแล้วก็มาโชว์กันแล้วก็มาแชร์กันหรือว่ามีรูปแบบใหม่ๆขั้นตอนการปฏิบัติงานหรือว่ารูปแบบของระเบียบการเบิกจ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็มาสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นในกลุ่มของ
อืม อืม
กีฬาและนันทนาการ
ค่ะ
นะครับกีฬาและนันทนาการกีฬาและสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการรวมกลุ่มกันของงานกีฬาเพื่อพูดคุยกันนะครับว่าการส่งเสริมกีฬา ฟิตเนสศูนย์ฟิตเนสการให้บริการด้านสุขภาพของน้องๆเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีอีกนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของกลุ่มของสวัสดิการนะครับทุนสวัสดิการต่างๆก็มาพูดคุยกับกับ
อืม ค่ะ
เครือข่ายของเก้าราชมงคลกันนะครับว่าการให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของเงินกู้ยืมหรือว่าเงินทุนให้เปล่าต่างๆนะครับหรือว่าบางสถาบันมีทุนรูปแบบใหม่ๆมานำเสนอว่าเนี่ยมีเครือข่ายทุนจากแหล่งทุนนี้นี่นี่เพื่อที่เอามาแลกเปลี่ยนและแชร์กันเพื่อที่จะดึงเครือข่ายราชมงคลของเราไป ได้รับสิทธิ์นั้นๆด้วยกันนะครับก็มีประมาณนี้แล้วเราก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม ค่ะ
กลุ่มของผู้นำนักศึกษาแล้วก็พาไปทำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายให้ผู้นำนักศึกษาของเรานะครับได้รู้จักกันทั้งเครือข่ายเก้าราชมงคล
อืม ค่ะ กลุ่มผู้นำนักศึกษาเนี่ยค่ะ เราทำกิจกรรมภายในนั้นมีอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วผู้นำนักศึกษานะครับเนื่องจากว่าธีมปีนี้เราเป็นกึ่งศตวรรษราชมงคล
อืม
ใช่ไหมครับเราก็จะมีด้วยกันสองส่วนนะครับคือส่วนแรกเราให้น้องๆนะครับได้นำเสนอเป็นกิจกรรม
ค่ะ
Best Best Practice นะครับของ ในส่วนของราชมงคลต่างๆนะครับว่ากิจกรรมของแต่ราชมงคลนั้นมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ราชมงคลตะวันออกของเราก็มีการนำเสนอในรูปแบบของกิจกรรมนักศึกษานะครับว่าตลอดระยะเวลาเรามีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับของน้องๆผู้นำนักศึกษานะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีในส่วนของ กึ่งศตวรรษราชมงคลก็คือเป็นการสรุปนะครับว่าตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานั้นนะครับมีรูปแบบของกิจกรรมหรือมี แนวทางที่มันส่งมันส่งผลหรือว่าสะท้อนให้เราเห็นถึงอัตลักษณ์ความเป็นราชมงคลนั้นๆนะครับว่า ห้าสิบ ปี ด้านกิจการนักศึกษานั้นมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ ได้ไปเข้าร่วมงานนี้เหมือนกันนะคะ ไม่ทราบว่าในการนำเสนอครั้งนี้มีการประกวดไหมคะ หรือว่าเป็นแค่นำเสนออย่างเดียว
จริงๆแล้วเรา ให้ทุกคนเป็นที่หนึ่งหมด
อื
นะครับเพราะว่าทุกคนคัดสรรมาแล้วว่าตลอดระยะเวลา
ม
ห้าสิบ ปีในคอนเซปต์กึ่งศตวรรษของเราอ่ะ
ค่ะ
ก็คือเขาคงจะคัดสิ่งที่ดีมาที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะนำสิ่งที่ดีที่สุดมาพูดคุยแล้วก็นำเสนอกันเพราะฉะนั้นที่หนึ่งก็เป็นของเก้าราชมงคลทั้งหมดเลย
อืมค่ะ ในการนำเสนอของนักศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในการนำเสนอของผู้บริหารได้ข่าวว่ามีการเชิญนะคะ เอ่อ วิทยากรมาอบรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทราบเป็นยังไงบ้างคะ
เราเชิญในส่วนของ ผู้บริหารนะครับมาเป็นวิทยากรนะครับก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองอธิการบดีด้านกิจการนักศึกษานะครับจากราชภัฏสวนสุนันทานะครับมาให้แง่คิดและก็แนวทางในการบริหารงานด้านกิจการนักศึกษาในสภาวะของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับก็ท่านก็ได้ให้แนวทางและข้อคิดต่างๆนะครับจะเอาทั้งในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ อืม
VUCA World
อ้อ
นะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็เอาในส่วนของ ระบบต่างๆมาแชร์นะครับแล้วก็เรื่องของแหล่งทุนการบริหารจัดการการระดมทุนระดมใจ
อืม อืมใช่
อะไรเงี้ยครับก็มาเป็นคอนเซปต์ว่าถ้าสมมติว่าเรา มีการระดมใจต่อไปก็จะมีในขั้นตอนของการพัฒนาไปสู่การระดมทุน
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็เป็นแนวทางอีกแง่มุมหนึ่งในการที่จะนำเสนอให้เราได้เห็นว่าการที่เรามา รวมกันในการที่เราสร้างเครือข่ายแล้วตอนนี้เรามีการระดมใจเกิดขึ้นต่อไปถ้าสมมติว่าเราจะมีการระดมทุนเกิดขึ้นล่ะ
อืม ค่ะ
ก็น่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่คิดว่าน่าจะมีในส่วนของกิจกรรมดีๆแล้วก็การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ดีๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของวิทยากรก็ได้ชี้ให้เห็นถึงหลายมุมในการที่จะทำกิจกรรมด้านกิจการนักศึกษา
อืม อืม
ที่นอกเหนือจากกลุ่มเครือข่ายของเก้าราชมงคลของเราที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่ทุกปีแล้ว
ค่ะ
เราก็ได้เห็นอีกแง่มุมหนึ่งของท่านรองอธิการบดีที่มาเป็นวิทยากรให้เราในวันนั้น
อืม
ท่านก็ชี้ให้เห็นทั้งในส่วนของการนำทฤษฎีองค์ความรู้ต่างๆมายึดโยงกับการบริหารและแนวทางในการที่จะดำเนินการด้านกิจการนักศึกษาให้ทั้งในส่วนของผู้บริหารที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับท่านผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาทั้งเก้าราชมงคล หัวหน้างานต่างๆ และก็ตลอดจนน้องๆนักศึกษาก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกันครับ
ค่ะ และในทีนี้นะคะว่าในการประชุมครั้งนี้ก็จะมีงานเกี่ยวกับอีกหนึ่งโครงการสัมมนาใช่ไหมคะก็คือโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการสภานักศึกษาเก้าราชมงคลแห่งประเทศไทยหรือ เก้า อาร์ ครั้งนี้จัดมาเป็นครั้งที่ สิบสาม แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และเครือข่ายผู้นำนักศึกษานี่คือโครงการเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และทีเนี้ยในโครงการนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วนะครับน้องๆผู้นำนักศึกษานะครับเราต้องเข้าใจเลยว่าเขาเป็นกลุ่มหนึ่งที่ถ้าเราเปรียบเทียบกับมหาวิทยาลัยนะครับน้องๆผู้นำนักศึกษาก็คือเป็นระดับผู้บริหารของนักศึกษา
อือฮึ ค่ะ อืม
ที่เป็นตัวแทนของผู้นำนักศึกษาในการที่จะไปสร้างเครือข่ายในกลุ่มของเก้าราชมงคลนะครับเพราะว่าในทุกๆปีนะครับเราก็จะมีในส่วนของการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้นำนักศึกษาของเรานะครับได้ไปสร้างเครือข่ายอย่างน้อยๆแหละเราก็ได้ไปสร้างเครือข่ายในกลุ่มของเก้าราชมงคลได้เรียนรู้รูปแบบแล้วก็มีการสร้างปฏิสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับแล้วน้องๆก็จะมีความรักใคร่กลมเกลียวกันเพราะว่าพอไปอยู่ณจุดๆนั้นปั๊บไม่มีราชมงคลไหนที่เราจะมีการแบ่งแยกทุกคนเป็นราชมงคลเดียวเป็นราชมงคลแห่งประเทศไทยทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ อืม อ่ะ ใช่ใช่
แล้วก็มีกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีการแชร์แล้วก็มีกิจกรรมกลางคืนนะครับก็เป็นกิจกรรมตามแต่ละ
อืม
มหาวิทยาลัยที่จะกำหนดธีมเหมือนปีนี้นะครับเราก็จะเป็น Tonight in ตะวันออก
อ่า
นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของคอนเซปต์ในการที่จะให้น้องๆมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเรามีการสร้างกลุ่มสัมพันธ์ในตอนกลางวันแล้วกลางคืนก็มีกิจกรรมที่จะให้น้องๆมา ได้แสดงออกถึงศักยภาพและความสามารถในช่วงกลางคืนอีก
อืมค่ะก็ได้ไปเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากนะคะเด็กๆเพิ่งเจอกันครั้งแรกไหมคะหรือว่าไงเจอกันแบบตัวใกล้ๆชิดเนาะนอกจากประชุมผ่านซูมแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ครับจริงๆแล้วเราต้องยอมรับนะครับว่าการทำกิจกรรมของนักศึกษาถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีพื้นที่ให้เขาได้คุย
ค่ะ
ได้เล่นหรือว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกันก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็พอมันมีความเป็นปึกแผ่น
อือฮึ
มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีการพูดคุยกันนะครับต่อไปในการติดต่อประสานงานหรือพูดคุยอะไรต่างๆที่จะเป็นกิจกรรมในการร่วมกันก็จะทำให้รู้สึกว่า
ค่ะ
มันมีพลังแล้วก็สามารถที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆได้เสมอ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะทั้งสองโครงการเนี้ยค่ะแล้วการสัมมนาอย่างเงี้ยค่ะในการที่วันนี้วันนั้นเราได้เข้าไปอบรมเนาะได้ความได้ความรู้มากๆเลยแล้วก็การขึ้นไปสัมมนาของอาจารย์แต่ละทั้งเก้ามทรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทราบว่าตรงเนี้ยเราได้อะไรมาบ้างคะ
ครับ ครับจริงๆแล้วเราอยากเรียนรู้ถึงบริบทของแต่ละมหาวิทยาลัยต่อให้เรามีบริบทที่คล้ายคลึงกันในส่วนของราชมงคลเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของบริบทของพื้นที่
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะครับก็คือจะมีทั้ง ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับทุกคนมารวมตัวกันนะครับทุกๆภาคเลยทีเดียวมารวมกันอยู่ที่งานของเราเพราะฉะนั้นเราจึงอยากรู้ว่าศาสตร์และศิลป์ในการบริหารงานด้านกิจการนักศึกษาน่ะเขาใช้ศาสตร์อะไรใช้ศิลป์อะไรในการที่จะมาพูดคุยกันนะครับในการบริหารงานก็เราได้รับในส่วนของ
อืม อือฮึ
แนวคิดที่เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับศาสตร์คือแน่นอนแหละเขามีองค์ความรู้ในการที่จะบริหารงานด้านกิจการนักศึกษา
ค่ะ
แต่มันจะต้องใช้ศิลปะ
อือฮึ
ในการพูดคุยในการที่จะเนื่องจากว่าผู้นำนักศึกษานะครับเป็นเด็กที่หนึ่งคือเขามีใจ
อือฮึค่ะ
มีใจเข้ามาที่จะทำกิจกรรม จะทำยังไงล่ะครับที่จะบริหารงานหรือว่าดึงศักยภาพของกลุ่มผู้นำนักศึกษา ให้สามารถที่จะไปเป็นผู้นำในการที่จะนำพานักศึกษาของมหาวิทยาลัยทำกิจกรรมร่วมกันมีสิ่งต่างๆ
อืม
มีความรักในสถาบันอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลุ่มเด็กผู้นำนักศึกษาก็จะมีบทบาทค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะเป็นตัวแทนหลาย ๆ โอกาสที่จะได้ทำหน้าที่ในนามของตัวแทนของมหาวิทยาลัยในภาคของนักศึกษา เพราะฉะนั้นเด็กกลุ่มเหล่านี้ครับก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการสนับสนุนทีนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าศาสตร์และศิลป์ของการบริหารงานเหล่านี้ จะทำอย่างไรในการที่จะกระตุ้นให้ผู้นำนักศึกษา
อืม
แล้วก็น้องๆนักศึกษานั้นสามารถที่จะมีภาวะผู้นำมีการคิดหรือว่ามีการแสดงในฐานะของ
อือฮึ
role model หรือตัวแบบที่ดีในการที่จะนำพาน้องๆนักศึกษาไปสู่ความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย
อืม
เราก็ได้เรียนรู้ทั้งศาสตร์และศิลป์จากผู้อำนวยการทั้ง เก้า คน แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่เป็นหัวหน้างานขึ้นไปแชร์นะครับ
อืมใช่ ๆ ๆ
ก็ก็ก็ได้รับ แนวทางและข้อมูลที่ดีรวมทั้งเราได้เห็นแง่มุมของ เราได้ยังไงอ่ะเป็นกลยุทธ์ในการ
ใช่ ในแต่ละมอเนาะอืม
ในการที่บริหารจัดการ เพราะฉะนั้นวันนั้นมีโอกาสได้ขึ้นไปแชร์ด้วย
ใช่ ๆ เพราะว่าจริง
นะคะ
ๆ แล้วอะ บ๊อบบี้เป็นตัวแทนจากทาง มทรตะวันออกเนาะคะในการขึ้นไปแชร์ความรู้ก็ได้มุมมองข้อคิดของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อ ในหลากหลายอะ ไม่ว่าเป็น มทรทางนี้เขามีแนวคิดอย่างงี้ มีแต่ในเบสพื้นฐานเรามีความคล้ายคลึงกันอยู่แล้ว เราทำเพื่อนักศึกษา
ใช่ ใช่ครับ
เงี้ยค่ะ แล้วในส่วนที่บ๊อบบี้ได้ไปแชร์อย่างเงี้ยค่ะ อยากเล่าให้เล่านิดนึงว่าตอนนั้นได้แชร์อะไรบ้าง
อ่า <laughs> จริงๆแล้ววันนั้นก็อาจจะเป็นมุมที่ทั้งในส่วนของ แชร์ทั้งในส่วนของความรู้สึกแล้วก็แนวทางใช่ไหมครับ
อา อืม ๆ
วันนั้นเราแชร์ในเรื่องของ เราอยู่ในมุมของผู้ปฏิบัติงาน
อา
นะครับ พอเราอยู่ในผู้ปฏิบัติงานปั๊บมีผู้อำนวยการทั้งหกท่าน
ใช่
ในการแชร์มาทีนี้จะมีผู้บริหาร เจ็ดท่านจะมีในส่วนของป๊อปปี้แล้วก็พี่ดอยจากราชมงคลล้านนานะครับที่จะเป็นในส่วนของหัวหน้างานขึ้นไปแชร์
อา
เราเป็นผู้ปฏิบัติงานเราก็จะแชร์ว่าในส่วนของผู้ปฏิบัติงานเมื่อเราได้รับคำสั่งหรือแนวทางในการปฏิบัติงานอ่ะมันก็สอดคล้องกับแนวทางที่ผู้อำนวยการหลายท่านได้พูดคุยกันว่าการบริหารงานตามสายงาน
ค่ะ อือฮึ
นะครับมีการสั่งการตามลำดับขั้น แล้วก็การอำนวยความสะดวกแต่ละลำดับขั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนให้การ ทำงานนะครับประสบความสำเร็จได้ ทีนี้ในส่วนของป๊อปปี้เองก็ได้แชร์ว่า มันเป็นโรงฝึกงาน
อา
ขนาดใหญ่ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเด็กในมหาวิทยาลัยหนึ่งอ่ะมีค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกๆมหาวิทยาลัยก็จะต้องใช้ทั้งกระบวนการศาสตร์และศิลป์แน่นอนเขามีใจเข้ามาทำงานแต่ทำยังไงล่ะเราเป็นคนอยู่ใกล้เราจะได้รับรู้ทั้งความคิดความคิดเห็นความรู้สึกต่างๆเราแทบจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้าไปอยู่คลุกคลีตีโมงกับเขาเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นทุกบริบทของเขาที่เกิดขึ้นเขาก็จะปรึกษาเราเป็นเบื้องต้นและเรานี่แหละจะเป็นคนสื่อกลางในการที่จะพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการ
อือฮึอือฮึ อื ม
ส่งผ่านไปยังท่านรองอธิการ แล้วก็ออกมาในรูปแบบของนโยบายหรือแผนในกิจกรรมต่างๆ ที่มันจะเป็นกลยุทธ์ในการสนับสนุนให้กิจกรรมนักศึกษาของเราประสบความสำเร็จแต่ละขั้น ทีนี้ ในมุมหนึ่งที่เราได้เลยอ่ะเรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้น วันไทยป๊อปปี้ใช้คำว่าหนังทองแดงกำแพงเหล็ก
อ๋อใช่เป็นคำคมวันนั้นได้เสียงตบมือมากเลยเนาะว่าวัดทุกคนในการทำงานอ่ะมันต้องมีเอ่อภาวะที่บอกว่าเราจะคุมเด็กยังไงเราจะมีศาสตร์และศิลป์ในการพูดคุยกับเขายังไงเพื่อให้เขาเป็นหนึ่งอันเดียวกันและเขาเชื่อฟังเรา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ในการทำงานในแนวทางที่เป็นแนวทางเดียวกัน
ใช่ เพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งเหมือนกัน
อือฮึ ใช่
นะครับในการที่เราจะดูแลเขาแล้วก็บริหารจัดการในในด้านที่เราจะทำยังไงในฐานะที่เราจะเป็นผู้ส่งเสริม
อือ อืม
เราชอบ พี่ท่านหนึ่งนะครับที่จริงๆแล้วอ่ะเป็นอดีตท่านอธิการนะครับ ราชมงคลศรีวิชัยที่บอกว่าคนสำราญงานสำเร็จ
อาใช่ๆๆๆเมื่อที่อาจารย์เขาบอกว่าถ้าเรามีความสุขในการทำงานเหมือนเป็นสุขภาวะที่ดีอะเนาะอ่าเรามันก็ทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็ความสำเร็จมันจะเกิดขึ้น
ใช่ใช่ครับแล้วก็ชอบอีกคำหนึ่งที่ป๊อปปี้เองก็ยึดถือมาเหมือนกันนะครับว่าถึงเราจะเป็นฝ่ายสนับสนุน
ค่ะ
ในการที่จะดูในส่วนของอำนวยความสะดวกกิจกรรมต่างๆมีพี่ท่านหนึ่งกล่าวว่าจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นครู
อือฮึ
แต่เราอยู่ในตำแหน่งของครูอำนวยฝัน
อืม อ๋อน่าสนใจน่าสนใจอันนี้น่าสนใจ
นะก็คืออำนวยความฝันของน้องๆนักศึกษาทุกคนให้ประสบความสำเร็จตามรูปแบบกิจกรรมนั้นๆ
อืมใช่จริงๆแล้วในการที่เราจะฝึกเด็กหรือทำอะไรต่างๆนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งครูอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะเราต้องทำงานประสานกันอยู่แล้วโครงการเนี้ยก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบเราเหมือนเราได้มาแชร์ความรู้กันเนาะว่าเรามีการแก้ไขสถานการณ์ยังไงเรามีการอบรมยังไงแล้วก็เรามีการเครือเอ่อเขาเรียกว่านะจอยเครือข่ายกันยังไงซึ่งบางครั้งอะเราเด็กๆอะเขาบอกเลยว่าเขาเจอกันใน Zoom แล้วเขาเจอครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรก แต่เหมือนรู้จักกันมาสิบกว่าปี กิจกรรมเล่นกันมีความเป็นเพื่อนมีความแบบประมาณว่าไม่เคอะเขินเพราะว่าใครที่มาทำงานตรงเนี้ยเราจะต้องหนึ่งคือเราผ่านการคัดเลือกมาแล้วอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะผ่านการคัดเลือกมาในระดับที่แบบ ยูต้องทำตรงนี้นะต้องทำแบบนี้นะหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วสิ่งหนึ่งที่บ๊อบบี้ได้จากตรงเนี้ยคืออะไรมั้งคะในการทำจัดโครงการครั้งนี้
จริงๆแล้วจากโครงการครั้งนี้แน่นอนเลยเราได้ ได้พิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ตัวเองก่อนในมุมของการจัดโครงการใช่ไหมครับอีกส่วนหนึ่งคือเราได้เครือข่าย
อืม ค่ะ อืม
เครือข่ายที่เราได้มาเนี่ยก็คือเราได้เครือข่ายในการที่เราได้มีการพูดคุยและเปลี่ยนผ่านโครงการของเรา
อืม
แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นเสียงหัวเราะและก็การมีความสุขภายใต้โครงการที่เราจัดต้องยอมรับว่าโครงการในครั้งนี้เราตั้งใจจัดมากถึงแม้ว่ามีระยะเวลาที่ค่อนข้างน้อยแต่ว่าก็อยากจะ
ใช่
เสิร์ฟกลิ่นอายของความเป็นราชมงคลตะวันออกนะครับ ก็คือเราพาทุกคนไป รับในรับรู้ในส่วนของความเป็นภาคตะวันออกของเรา
อืม
นะครับ แล้วก็ได้เห็นถึงกิจกรรมรูปแบบต่างๆ ในการที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ ได้เรียนรู้พหุวัฒนธรรม ได้เรียนรู้ทั้งในส่วนของการเอารูปแบบของกิจกรรมมาสู่แนวทางการปฏิบัติในการทำงาน
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็เพราะว่าเราไม่ได้ไปสัมมนาแล้วไม่ได้อะไรกลับมา คือเรามีการถอดองค์ความรู้ถอดบทเรียนต่างๆนะครับ เพื่อที่จะส่งต่อให้กับราชมงคลทุกๆราชมงคล เพื่อจะได้ได้เอาไปเป็นแนวทางในการที่จะเอาไปเป็นตัวตั้งต้นในการพูดคุยในปีถัดๆไป
ใช่ค่ะ เอ่อ ถามว่าเด็กๆที่เราเห็นจากภายนอกเนาะได้เรียนรู้อะไร สิ่งแรกอันดับหนึ่งคือ เราเขารู้ว่าเขาจะมาที่จันทร์ เขาก็จะได้ทานผลไม้อะไรบ้าง เขาก็มีการบางคนอ่ะไม่เคยทาน เขาบอกว่าลองเปิดใจทานดูอะไรเงี้ย แล้วก็อาหารท้องถิ่นของเราเนาะ
ใช่ครับ
ใช่อาหาร อาหารท้องถิ่น เพราะว่าเด็กๆแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีเวลาเราไปแต่ละภาคเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีอาหารท้องถิ่น
ใช่ครับ
ได้เรียนรู้ ไอเราเป็นเจ้าภาพก็บอกทานได้ทานเลย <chuckles> ใครแพ้อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมีแนะนำแล้วก็เราได้ให้เด็กในแต่ละพื้นที่วันปีนี้ เจ้าภาพคือเขตวิทยาเขตจันทบุรี
ร่วมด้วย
รวมด้วย เอ่อ เด็กๆเขาก็จะมีคำบอกว่า อ่ะ ถ้าตรงนี้นะ ตรงนี้จะไปซื้อของที่ไหน เพราะบางทีเขาจะทำกิจกรรมในการแสดงโชว์กิจกรรมกระดาษอะไรอะไรเงี้ยบอกไปซื้อของไหนเจ้าภาพก็จะเป็นคอยอำนวยการให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งณตอนนี้เราถือว่าเด็กๆอ่ะได้ประสบการณ์มาก ถ้าเกิดปีไหนที่ใครเป็นเจ้าภาพนะคะ อันนี้ฝากไว้เลยเด็กๆที่คนไหนที่สนใจในการทำกิจกรรมนะ อยากให้ตัวเองค่ะนำมาตรงนี้เราจะได้เปิดโลกมาก อย่างตอนนั้นเราไปสัมภาษณ์ระหว่างที่รออะไรนะถามเด็กเอ่อมาจากทางอีสาน มทรอีสานนี่แหละ เพราะเราเคยอยู่ที่นู่นเนาะ ถามว่าเป็นไงบ้างอาจารย์เคยอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย เด็กบอกอาจารย์หนูได้กินผลไม้ที่เนี่ยสดมากเลยอะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่แล้วครับต้องขอขอบคุณอย่างสูง
แล้วก็มี
เพราะว่าในส่วนของคณะและก็ทางวิทยาเขตที่จันทบุรีครับ ให้การสนับสนุนนะครับ
ใช
ทางโค่รงการของเราไม่ได้ซื้อ
อ้าว
ครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านคณบดี เทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตร แล้วก็ท่านผู้อำนวยการวิทยาเขตจันทบุรีนะครับ
อืม
แล้วก็ท่านผู้ช่วยอธิการบดี ก็ให้การสนับสนุนนะครับ ทั้งในส่วนของมังคุดเงาะ และก็มีทุเรียนบางส่วน่
อืม ใช
นะครับในการที่จะเอามาเลี้ยง
ค่ะบอก จัดเป็นขันโตกใหญ่มาก
จะบอกว่า กินกันไม่หวาดไม่ไหว
ใช่
นะครับ เหลือ
<chuckles>
เหลือกันจนแบบว่าเอาอีก เอาอีก กินอีก กันกินอีก
เออเพราะว่าทางทางนั้นสนับสนุนอย่างเต็มที่เราไปถึงแหล่งด้วยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็การการขึ้นการกล้าแสดงออกอย่างเอ่อในส่วนกิจกรรมตอนเย็นที่เขาจัดกันเองเราก็ให้เขาดำเนินการอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีการแต่งตัวหรืออะไรพวกเนี้ย
ใช่ ครับ ใช่
บอกว่าประกวดประประกวดร้องเพลงกันหรืออะไรเงี้ยก็มีการส่งเสริมนำเสนอให้เขาหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะอืมแล้วในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะไม่ทราบว่าเจ้าภาพคราวหน้าจะเป็นที่ไหนคะ
ใช่ครับ สำหรับในการเป็นเจ้าภาพครั้งหน้านะครับทางราชมงคลตะวันออกของเราได้มอบธง
อือฮึ
สัญลักษณ์นะครับสำหรับการเป็นเจ้าภาพให้กับราชมงคลกรุงเทพ
อืมค่ะคราวหน้าเราจะได้มาที่กรุงเทพกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับก็
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางราชมงคลกรุงเทพเขาจะพาเราไปที่ไหนก็รอลุ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าในหลายๆส่วนของราชมงคลกรุงเทพเนี่ยก็จะมีส่วนในการที่ในเขตพื้นที่กรุงเทพเรามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเนาะ
ใช่ครับ
อ่าไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็รอลุ้นอยู่ว่าทางเราเนี่ยจะได้พาเด็กมาที่ไหนเพราะว่าเราก็มีเขตพื้นที่ในกรุงเทพเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ่าค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยากให้บ๊อบบี้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านอีกทีนึงค่ะ
ครับก็ ราชมงคลตะวันออกนะครับของเรานะครับก็มีการเปิด
ค่ะ
การเรียนรู้นะครับหลายๆหลักสูตรและหลายๆสาขานะครับหากน้องๆนักศึกษา คนใดนะครับที่กำลังหาสถานที่ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะครับก็ลองเข้ามาในเว็บไซต์หรือแฟนเพจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกกันได้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูนะครับว่าในตอนนี้นะครับมีสาขาใดบ้างที่น้องสนใจหรืออยากศึกษาต่อนะครับ มาอยู่กับเราได้นะครับเพราะว่าเรามีทั้งสายลมแสงแดดและทะเลรวมทั้งผลไม้รสเด็ดอาหารซีฟู้ดนะครับที่จะคอยให้น้องๆนั้นมาลิ้มรสแล้วก็มาเรียนรู้กันทั้งในส่วนของจังหวัดชลบุรีจังหวัดจันทบุรีและเขตพื้นที่ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถมาศึกษาเล่าเรียนกันได้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณบ๊อบบี้มากเลยนะคะที่มาออกรายการนี้เป็นเทปที่สองแล้วเนาะก็ถือว่าเราก็ยังมีอีกเรื่องราวมากมายนะคะที่เราจะมาพูดคุยนะคะกับรายการชวนกันมานั่งคุย
ครับ
BY BUSIT ค่ะกับทางคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมทรตะวันออกเขตพื้นที่จักรพงษ์ภูมินาถสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ วิทยุราชมงคลธัญบุรีร่วมกับคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเล่าเรื่องราวพูดคุยในหลากหลายมิติของบุคคลที่น่าสนใจในรายการชวนกันมานั่งคุย BY BUSIT ที่นี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์วิทยุราชมงคลธัญบุรี